สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับมิสเตอร์ภูมิ Channel หรือว่าช่องคนหาเห็ดครับผม มื้อนี้เฮาก็มาหาย่างเบิ่งเห็ดเนาะครับพี่น้อง เบิ่งป่าครับ ช่วงในระยะเวลาประมาณ 2 โมง 3 โมงเช้าครับผม นี่ เฮาอยู่ในป่านะครับ อ้าว สิเป็นจั่งใดครับ เฮาก็ไปเก็บเห็ดกันเลยครับผม ครับพี่น้อง ดอกนี้ ดอกแรก นี่ดอกหนึ่ง ดอกที่สองนะครับ โอ้ย นี่ เท่าไหร่ นี่ดอกที่สามครับ เห็ดเขาไข่ครับผม นี่เห็ดเขียว เห็ดเขาไข่ครับ ตูมหนึ่งครับพี่น้อง นี่ อุ้ย พี่น้อง ดอกแดงจะวายอยู่ครับผม นี่ เห็ดแดงครับ ดอกแดงใจวายครับผม นี่ เอาขามันออกก่อน นี่ อะปุ้ย พี่น้องครับผม เห็ดหยังล่ะ เห็ดเขาไข่ ดอกบานเบิ่งเคิงอยู่ครับผม มุ่นดินขึ้นมาครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ดอกแตกครับ เด็ดขาออกก่อนเด้อ มีดอยู่กับบ่าวต้น นี่ เห็ดฝนบ่ตกนะครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่น สองดอก หนึ่งดอกหนึ่ง สองดอก ดอกนี่ดอกหนึ่ง ดอกพุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าด นี่ นี่ บ่าวต้นก็บ่ยอมเอามีดมาให้ผม นั่นดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดเขาไข่ครับพี่น้อง นี่ เห็ดเขาไข่ นี่ครับผม มากับบ่าวต้นครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้อง พ้อเห็ดแล้วหนึ่งดอก สองดอก พู้นดอกหนึ่ง พู้นดอกหนึ่งทางพู้นครับ
ดอกหนึ่ง สองดอกนี่ นี่ดอกหนึ่ง
สองดอกครับพี่น้อง สอง สามดอกครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกนะครับผม สี่ดอก เห็ดอะไรครับผม นี่ก็ดอกหนึ่ง ดอกมันครับ โอ้ย ออกบานประเคิงอยู่ครับพี่น้อง
มีข้างในอยู่เลย
เห็นไหม นั่นพี่น้อง ดอกตูม เห็ดไข่ดอกตูมครับ มันงามแท้
งาม
นี่เห็ดนางแหล่ครับ เห็ดนางแหล่ครับ เห็ดเขาไข่ เห็ดซ้ำมาปีเห็ดครับพี่น้อง นั่น ดอกงามเลย ป๊าดพี่น้องนั่น นั่นดอกหนึ่ง
สอง
สองดอกคนนี้ ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้ ขาว พู้นดอกหนึ่ง ใส่ละ
วันทูนจุ่มเนาะ ข้างใต้เนาะ
มันย่างป่าครับพี่น้อง ตุ่มหน่อยหนึ่ง หม่องเก่าครับพี่น้อง สองดอก หนึ่ง สอง พู้น ดอกที่หนึ่ง ดอกสาม ดอกสี่ พู้น ดอกก็สิบ่สมบูรณ์แน่เด้อครับพี่น้อง
ฝนบ่ตก
ฝนบ่ตก ดอกมันสิบ่งามปานใดนะครับ แต่ก็ถ่ายให้เบิ่งคือเก่าครับผม
เดี๋ยวมันสิมา มันแตก มันแห้ง มันแล้ง
ใส่กะต่า ใส่ละดอกหนึ่ง เอาแบบ ถ่ายแบบยาวไปเลยครับพี่น้อง สองดอก อู้ สองดอก พู้น สามดอก พู้น พู้น โอ้ย บักหลายตัวนี้พี่น้อง ฮ่มนี่ เบิ่ง เบิ่ง สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ เก็บไปนำกันครับผม พู้นน่ะ ฮ่มเดียวเด้อครับพี่น้องนี่ หนึ่งพี่น้อง โอ้โห โอ้โห เข้าไป นั่นน่ะ อึบ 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 อ้าย เห็ดเขาไข่ครับผม นี่ ป่านี้มีแต่เขาไข่ เห็ดเขาไข่หลายๆ ครับ
ดอกใหญ่เลย
นะ ดอกใหญ่หนึ่ง โอ้ย
ดอกใหญ่กำลังเป็น
ดอกงามๆ ยังงามเลย พู้นดอกหนึ่ง ในเหง้าไม้พู้น บานเบิ่งเคิงอยู่
ดอกนี่ส่ง ก็ยัง อุ้ย มันปลวกกัด
ช่วงเป็นผู้เฒ่าประมาณอายุ 50 กำลังกินแซ่บนะครับนี่ <laughs> แต่ละดอกหนึ่ง ที่อีกสองดอกอยู่ไส อีกสองดอก เบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่ไกลเด้อครับนี่ พู้นดอกหนึ่งหยิบมา นี่ดอกตูมกับดอกอันกำลังใกล้บานนะครับ ใส่ ใส่
หาย
ของมื้อนี้ เบิ่งครับ มาโชว์ผลงานครับมื้อนี้ มีแต่เห็ดเขาไข่ครับ เห็ดนางแหล่ครับผม เห็ดรังแหล่ครับ เห็ดนางอ่อนครับผม นี่ครับ ได้พอป่นหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันว้อยกลับบ้านแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้มันสายแล้วครับผม นี่ครับเบิ่ง อ้าว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ กดติดตามทางเพจคนเก็บเห็ดเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ช่องยูทูบ คนเหรอวะ มิสเตอร์ภูมิ Channel ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ